ขอที่อยู่หน่อย
ยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ที่อยู่ผม
นั่งไลฟ์ด้วยกันเลย โอเคค่ะ
จับได้ใบแดง อีหล่าคำแพง
บ้านยังอยู่พัทลุงค่ะ ใช่ค่ะ อยู่พัทลุง ฟังเพลงของใครดีคะ
เอาดิ
เดี๋ยวไปพาพวกเราไป
คนเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้าน
ไม่ได้แดง
ตั้งแต่หน้าบ้านเลยไหมทุกคน หอมกับข้าวมาก พี่ๆเขากำลังทำกับข้าว ยินดีกับบ้านหลังใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ฟ้า นี่ครับ นี่คือบ้านเรานะครับผม ปึ๊บ มันไม่เจอหน้าคมจะแบนต่อวะ นี่ครับ เข้ามาปึ๊บ ก็เจอกับสนามหญ้าแล้วก็ที่จอดรถนะครับ เดินเข้าไป เข้าไปปึ๊บ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะครับผม ไม่ต้องไปซื้ออยู่ นี่นะครับ นี่คือหลังบ้านนะครับ นี่คือแม่ครัวนะครับ เขาทะเลาะกันอยู่ครับ นางเอก นางเอก แกงส้มถ้วยนี้ 3 ชั่วโมงแล้วครับ
จ้า
นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่คือรอบบ้านนะครับผม นี่สวนกันนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบแบบเนี่ย ชอบหญ้ามากครับ เลยว่าเอาหญ้าแต่ยังไม่ได้ตัดนะครับผม เดี๋ยวจะจ้างเขาตัดเพราะว่าผมไม่มีที่ตัด นี่นะครับ สวยมากผม เวลาเย็นผมชอบมานั่งตรงนี้เพราะว่ามันเย็นมาก กลับกล้องไงแล้ววะ